ถามปุ๊บตอบปั๊บเรื่องปุ๋ยตอบไววันนี้เสนอคำถามที่ว่าปุ๋ยน้ำฉีดพ่นที่โคนฉีดพ่นที่ลำต้นได้ไหมมันก็ได้แหละครับมันก็ดูดซึมได้แหละแต่ว่ามันก็ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่คือวัตถุประสงค์ของปุ๋ยน้ำคือมันเป็นการย่นย่อระยะทางในการดูดซึมธาตุอาหารของต้นไม้ต้นไม้เนี่ยพอเวลามันดูดซึมธาตุอาหารเนี่ยมันดูดซึมผ่านรากขึ้นสู่ลำต้น แล้วนำไปเก็บอยู่ที่ใต้ใบใต้ใบคือจุดหมายปลายทางของธาตุอาหารครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราราดโคนต้นหรือฉีดพ่นบริเวณลำต้น วัตถุประสงค์ที่เราต้องการย่นย่อระยะทางมันก็ไม่มีมันก็อาจจะผิดวัตถุประสงค์ไปสักหน่อยหนึ่งแต่สิ่งที่เราจะได้ก็คือปุ๋ยที่มันมีความเข้มข้นมากขึ้นมีประโยชน์อยู่บ้างครับแต่ตามธรรมชาติแล้วถ้าเกิดเราฉีดพ่นไปถึงใต้ใบนะฮะมันจะทำให้ได้คุณภาพที่มากที่สุดตามวัตถุประสงค์ของปุ๋ยน้ำครับอันนี้ไม่ใช่หลักเทคนิคอะไรแต่มันคือหลักธรรมชาติการฉีดพ่นปุ๋ยน้ำมันคือการย่นย่อระยะทางสามารถที่จะส่งตรงไปถึงจุดหมายปลายทางได้โดยที่ไม่ต้องผ่านท่อลำเลียงทีนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆแหละครับว่าเพื่อนๆต้องการใช้แบบไหนที่ผมตอบไปมันคือการตอบคำถามแบบคร่าวๆถ้าเกิดว่าใครอยากจะรู้ข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะก็ติดต่อผมได้นะครับตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้หรือเข้ามาในไลน์แอดเข้ามาใน YouTube ของผมหรือจะเข้ามาในเว็บไซต์ BurinOnline.org ผมได้รวบรวมข้อมูลทั้งหมดไว้ในเว็บไซต์นี้เรียบร้อยแล้วครับแล้วพบกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ